วันนี้เราจะมาสปอยหนังไทยกันบ้างนะครับ เนื่องจากมีคนขอมานะ ผมก็เลยจัดให้เลยนะครับ ซึ่งหนังไทยเรื่องนี้เป็นเรท 18 บวกนะครับ และเป็นหนังเก่ามากนะ อาจจะมีภาพเบลอบ้างหรือว่าไม่ชัดบ้างก็ขอโทษด้วยนะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักศึกษาที่มาแชร์ประสบการณ์ความรักกันนะครับ หนังเรื่องนี้จะสนุกแค่ไหนไปฟังกันเลย
คำเตือน คลิปนี้ไม่มีภาพโป๊เปลือยหรือภาพอนาจารแต่อย่างใด สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เริ่มเรื่องนะครับสองหนุ่มกำลังนั่งคุยกันนะครับ คนนี้มีชื่อว่าแม็กนะครับ แม็กได้นั่งคุยกับเพื่อนสนิทของแม็กนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเรียนเนาะ สักพักก็มีสองสาวสวยเดินเข้ามาหานะครับ หนึ่งในนั้นเป็นแฟนของแม็กนะครับ ซึ่งมีชื่อว่าเปิ้ลนะ เปิ้ลบอกกับแม็กว่าวันนี้ขอกลับบ้านด้วยนะ เพราะว่ามีธุระจะต้องไปทำอ่ะ และเปิ้ลก็ได้แนะนำให้รู้จักกับกุ้งนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเปิ้ลนะ จากนั้นสองสาวก็เดินจากไปนะครับเพื่อนของแม็กเห็นกุ้งก็รู้สึกชอบขึ้นมาทันทีนะครับ และบอกกับแม็กว่า เฮ้ยเฮ้ยเราชอบกุ้งว่ะ ช่วยเราด้วยนะ ช่วยเป็นสื่อให้เราด้วยนะ และหนังก็ตัดมาที่ตอนเย็นนะครับ แม็กได้มากินข้าวกับเปิ้ลนะครับ ตอนกินข้าวนะครับ แม็กก็ได้บอกกับเปิ้ลว่าเดี๋ยวไปนอนเล่นห้องเรานะ เปิ้ลก็ตอบตกลงทันที หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะครับ เปิ้ลก็ได้ไปที่ห้องของแม็กนะ และหนังก็กินเวลาไป 10 นาทีตัดภาพมาที่ตอนเช้านะครับ แม็กได้มาเรียนตามปกตินะ เพื่อนของแม็กเห็นแม็กก็เลยเข้าไปพูดคุยด้วยนะครับ และบอกกับแม็กว่าพรุ่งนี้วันเกิดเราอ่ะ ให้นายชวนเปิ้ลกับกุ้งมาด้วยนะ อย่าลืมนะ เราจะได้ปิดฉากกุ้งด้วย แม็กก็ตอบโอเคทันทีและบอกว่าเดี๋ยวจะไปชวนกุ้งกับเปิ้ลให้ละกัน เปิ้ลที่ได้รู้ข่าวจากแม็กนะครับ ก็เลยมาชวนกุ้งนะครับ บอกกับกุ้งว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของเพื่อนแม็กให้กุ้งอ่ะไปเที่ยวด้วยนะ กุ้งก็ตอบโอเคทันทีนะครับ และหนังก็ตัดไปที่ฉากที่กุ้งกำลังอาบน้ำอยู่นะครับ อันนี้ผมขอเซ็นเซอร์แล้วกันนะครับ เขาใช้เวลาในการอาบน้ำนานมากเลยนะครับ ตกเย็นของอีกวันนะครับ ทั้ง4คนก็ได้มานั่งปาร์ตี้กันนะครับ ดื่มกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ กุ้งดื่มหนักมากนะครับ จนทำให้เมาและเผลอหลับไปนะ แม็กก็เลยชวนเปิ้ลออกไปซื้อกับแกล้มมาเพิ่มนะครับ เพื่อให้เพื่อนอยู่กับกุ้ง2ต่อ2นะ หลังจากที่แม็กกับเปิ้ลได้ออกไปนะครับเพื่อนก็ได้ปิดฉากกุ้งทันทีนะครับ และหนังก็กินเวลาไป 10 นาทีอีกครั้ง ตอนเช้านะครับ แม็กได้มานั่งคุยกับเพื่อนนะ และถามกับเพื่อนว่าเมื่อคืนเป็นไงบ้างวะ เรียบร้อยป่ะ เพื่อนก็ตอบกลับทันที จะเหลือเหรอวะ แม็กที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกไปว่า เฮ้ยนาย เราอยากลองบ้างว่ะ เพื่อนของแม็กก็บอกว่างั้นคืนนี้นายก็มาที่บ้านเราดิ เดี๋ยวเราจัดการให้ ตกเย็นนะครับ แม็กก็ได้มาที่บ้านของเพื่อนนะครับ ซึ่งกุ้งก็อยู่ด้วยนะเพื่อนของแม็กก็เลยให้แม็กอยู่กับกุ้งแค่2คนนะครับ แม็กก็เลยเริ่มปฏิบัติการทันทีนะ และหนังก็กินเวลาไป 5 นาที ตัดภาพมาอีกวันนะครับ เพื่อนได้มานั่งคุยกับแม็กเนาะ และเสนอไปว่าเราลองมาสลับคู่กันดูไหม แม็กก็ตอบโอเคทันทีนะครับ เพราะว่าแม็กก็อยากลองเหมือนกัน จากนั้นแม็กก็ได้เข้าไปชวนเปิ้ลกับกุ้งเพื่อไปปาร์ตี้ที่บ้านของเพื่อนอีกครั้งนะครับ ตกตอนดึกนะครับ ทั้ง 4 คนก็ได้มาปาร์ตี้ดื่มกันอีกรอบนะครับ แม็กเลยพูดขึ้นมาว่าเราลองมาสลับคู่กันไหม เปิ้ลกับกุ้งที่ได้ยินก็ไม่ได้มีทีท่าที่จะปฏิเสธอะไร จากนั้นทั้ง 4 คนก็ได้สลับคู่กัน และหนังก็กินเวลาไป 20 นาที และก็ตัดจบลง